รู้รังเกียจกันไหม ขอให้มัน
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ฟีโน่ของเรากับประสบการณ์ใหม่ไม่รู้จบ มากกว่าที่คุณคิด รัตนบัณฑิต มหาวิทยาลัยในใจคุณ อิลิเซ่มอยเจอร์อัพคุณค่าบำรุงผิว
นี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจ ต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ
นั่นมีคนนะ ไหนบอกว่าวิชาสอบตอนบ่ายหมูหมูไงทำไมน่าเครียดจังอะ
สอบอะนะประมาทไม่ได้หรอก
ไม่ได้หมายความว่าให้ประมาท แต่ว่าก็ยิ้มได้นี่ครับ ไหนยิ้มให้ดูหน่อย นะ
ไม่มีอารมณ์
เป็นเพราะเขาใช่ไหม
ไปพูดถึงเขาทำไมอ่ะ กำลังอยากลืมอยู่เลย นี่อีก2-3 วันนะลิสาก็จะจบละ แล้วพอถึงตอนนั้นนะลิสาก็อยากจะไปที่ไหนก็ได้ไปให้ไกลๆเลย
โอเค ขอโทษทีนะไม่พูดละ
รู้มะ บางคนเขาก็โชคดี แต่บางคนก็โชคร้าย แต่อย่างลิสาเนี่ย เป็นแบบหลัง
ไม่มีใครที่โชคดีหรือว่าโชคร้ายไปตลอดหรอกนะลิสา
มีสิ ดูอย่างแพรวาสิ เขาได้เจอพระเอกในฝันของเขา ลิสาคิดแล้วลิสายังอิจฉาอยู่เลยอะ กิจไม่ดีใจกับน้องเหรอ
จริงๆแล้ว เขาก็ไม่ใช่คนดีอะไรนักหนาหรอก
จริงอะ
จริงๆนะลิสาคนคนนั้นน่ะเขาไม่ได้เป็นอย่างที่แพรวาคิดเลยอ่ะ
นี่ ก่อนที่จะสงสารลิสานะสงสารตัวเองก่อนเถอะ มีอะไรอยู่ในใจอ่ะก็บอกเขาไปเถอะ เก็บความหึงไว้กับตัวคนเดียวแบบเนี้ยมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
นี่ ลิสาเตือนด้วยความหวังดีนะ ลิสาต้องไปแล้วอ่ะ จะสอบแล้ว
อ๋อ
เจอกันนะ
จ้ะโชคดีนะ
จ้ะ
บาย
ขอคุยด้วยหน่อยดิ
ได้ดิแต่ไม่นานมากนะพรุ่งนี้พี่มีสอบ
ป๊าบอกว่า พี่ขอเลื่อนงานมั่นระหว่างพี่กับพี่พอไปก่อนเหรอ เลื่อนไปนานแค่ไหนอะ
ยังไม่รู้เลย
หรือว่า จะไม่มีงานมั่นแล้ว
ยังไม่รู้เหมือนกันน่ะ ถามไปทำไมหรอ
เปล่า ไม่มีอะไรผมก็แค่เป็นห่วงพี่เฉยๆเห็นพี่พอมีผู้หญิงใหม่ เวลาเปลี่ยนคนเรามันก็เปลี่ยน ไอ้ที่สนิทสนมกันตั้งแต่เด็กอะ มันแค่สนิทสนมกันแบบเพื่อน ผมว่าพี่ควรจะลืมอดีตแล้วมาเริ่มกับสิ่งใหม่ๆดีกว่า ผู้ชายดีๆที่เหมาะสมกับพี่มีตั้งเยอะ อย่างพี่กวินอย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคนะ เขาดูจริงใจกับพี่ดี
ท่องนานไหมเนี่ย
อะไร
ที่พูดมาท่องนานไหม
อะไร
แล้วที่ในมือนั้นอะไรอ่ะ
เกม
ทำไมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ไปซื้อจากที่ไหนมามาดูหน่อยสิ
ยืมเพื่อนมา
กวินซื้อให้ใช่ไหม เพตา พูดความจริงมาเดี๋ยวนี้นะ ทำไมโอ่งของแมว
พี่กิต
นะ
สอบหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่เป็นอิสระแล้ว
ยังแต่พี่ต้องไปดูตู้แอมร้องที่ห้องซ้อมดนตรีก่อนอ่ะมันเสียมา2-3 วันแล้ว
อะไรกันพี่ก็มอบหน้าที่ให้ประธานคนใหม่แล้วนี่
โอ้ยตุ๋ยอ่ะเขาร้องเป็นอย่างเดียวเขาซ่อมไม่เป็นไปเถอะ
โอ้
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่า